สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่กันใน Unit ทู แล้วนะคะ คืนบทที่ สอง แล้วนะ บทนี้นะคะจะอยู่ในหน้าที่ สิบสี่ นะคะ บทนี้นะคะจะเป็นเรื่อง Who's that Who's that นะคะ ก็คือเขาคือใครนะคะ บทนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าเห็นไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะข้อที่สองนะคะ ข้อ สอง ใหญ่นะคะ เขาบอกว่า look at the pictures then complete the sentences นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะในข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วนำคำศัพท์นะคะในกรอบสีเขียวเนาะมาเติมนะคะในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า นะคะ โดยการให้นักเรียนดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะคะอ่ะทีนี้นะคะเราจะมาดูนะคะคำศัพท์นะคะว่าคำศัพท์เนี่ยนะคะมันแปลว่าอะไรและมีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกคือคำว่า three three ตัวนี้นะคะเป็นตัวเลขลองเดาสิคะ one หนึ่ง two สอง three สามนะคะเลขสามต่อมา airport airport เราจะขึ้นเครื่องบินเราต้องไปที่ไหนเอ่ยอ่ะไปที่สนามบินใช่ไหมคะ airport แปลว่าสนามบินนะคะ ต่อมา taxi taxi ตรงตัวเลยค่ะ แท็กซี่ก็คือรถแท็กซี่นะคะนะคะ ต่อมา reading reading read ตัวเดียวเนี่ยนะคะ จะแปลว่าอ่าน ถ้าเราเติม ing นะคะ Kru Nook เคยบอกแล้วมันจะแปลว่ากำลังนะคะกำลังอ่านค่ะ ต่อมา half past eight half past eight half แปลว่าครึ่งค่ะนะคะ past แปลว่าผ่านไปแล้ว eight แปลว่าแปดแสดงว่าต้องเกี่ยวกับเวลาใช่ไหมคะ กี่โมงคะ ผ่านแปดโมงไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือแปดก็คือแปดโมงสามสิบนะคะ นาทีแปดโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าข้อหนึ่งนะคะ it's จุดจุด in the morning keyword ของข้อนี้นะคะ คือคำนี้ค่ะ morning morning แปลว่าอะไรคะ morning แปลว่าตอนเช้านะคะ แสดงว่าตอนเช้าเนี่ยนะคะ มันอะไรคะ อะไรที่เกี่ยวกับตอนเช้า อ่า นะคะ เป็นเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในตอนเช้าใช่ไหมคะ ก็จะเป็น it's half past eight นะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนะคะ คือตรงนี้นักเรียนนำมาใส่เองนะ ทั้งคำเลยนะคะ ต่อมา number two ข้อ สอง นะคะ ข้อ สอง the people are at the จุดจุดจุด the people are at the จุดจุด เห็นไหมคะ เราไปดูรูปสิคะ the people are at at แปลว่าที่นะคะ แสดงว่าเขากำลังบอกสถานที่ใช่ไหมคะ หลังคำว่า at ต้องเป็นสถานที่ people แปลว่า คนเยอะๆนะคะ หลายๆคนนะคะ เราจะไม่ ถ้าเป็น person คือคนเดียวนะคะ people คือหลายคน หรือแปลว่าผู้คนกลุ่มคนก็ได้นะคะ กลุ่มคนเนี่ยนะคะ หลายๆคนเขาอยู่ที่ไหนคะ ในรูปนี้เขาอยู่ที่ไหนหมดเลย อ่า อยู่ที่ airport ใช่ไหมคะ สถานที่ก็คือ airport นะ เอามาใส่เองค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมาข้อ สาม ค่ะ Two women are จุดจุด the newspaper. Two women two แปลว่าสอง women แปลว่าอะไรคะ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงสองคน จุดจุดจุด the newspaper ไปดูสิคะ ผู้หญิงสองคนกำลังทำไมคะ เห็นไหมคะ newspaper แปลว่าหนังสือพิมพ์ อันนี้คนที่หนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้คนที่สอง เขากำลังทำไมคะ อ่ากำกำลังอ่าน เพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่า reading นะคะ เห็นไหมคะ verb to be บวก ing นะคะ จะเป็น present con คือกำลังทำอยู่นะคะ ใส่เอาไปใส่ข้อ สาม นะ ต่อมาข้อ สี่ there are จุดจุดจุด children at the airport มีค่ะ there are แปลว่ามี มีจุดจุดจุด children แปลว่าเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กคนเดียวเราจะใช้ child นะคะ อยู่ที่สนามบินมี จุดจุดเด็ก อยู่ที่สนามบิน แสดงว่ามีอะไรคะ เด็กกี่คนคะ เด็กเนี่ยค่ะ กี่คนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ เด็กสามคนคือ three there are three children at the airport นะคะ ใส่คำว่า three ตรงนี้นะ T H R E E นะคะ อันนี้อยู่ข้อ สี่ ต่อมาข้อสุดท้าย there is a จุดจุด outside the airport มีจุดจุดจุดข้างนอกสนามบิน มีอะไรคะ อันสุดท้ายแล้ว อะไรเอ่ย อยู่ข้างนอกสนามบิน มี taxi ใช่ไหมคะ there is a taxi นะคะ อยู่ข้างนอกสนามบิน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกหัดถัดไปนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูคำศัพท์กันใน lesson วันนะคะคำศัพท์อันนี้นะคะจะเกี่ยวกับ nationality นะคะก็คือสัญชาตินั่นเองนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสัญชาติแล้วก็ประเทศนะคะ เราจะมาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัญชาติก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองฟังวิธีการออกเสียงนะคะ และนักเรียนลองออกเสียงตามเขานะคะว่านักเรียนจะออกเสียงได้เหมือนหรือไม่นะคะ
Student's Book, Unit two, Lesson one. Exercise one. Listen, point, and repeat.
เริ่มแล้วนะคะ
Japanese, Canadian, French, American, Chinese, Australian.
ค่ะคำศัพท์เหล่านี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะจะมีวิธีการออกเสียงนะคะ นักเรียนลองออกเสียงตามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะอีกหนึ่งรอบคำแรกนะคะคือคำว่า Japanese คำที่สอง Canadian นะคะ Canadian ไม่ใช่ Canadian นะคะ Canadian คำที่สาม French คำที่สี่ American คำที่ห้า Chinese คำที่หก Australian นะคะ ทีนี้คุณครูจะออกเสียงให้ฟังนะคะ แบบรวดเร็วนะคะ Japanese Canadian French American Chinese Australian นะคะ นักเรียนลองออกเสียงตามนะ ต่อมานะคะ นักเรียนลองฝึกอ่าน ฝึกอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะให้จดนะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัญชาติและประเทศนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดนะคะ ที่คุณครูแจกนะคะ ที่เอาไว้จดคำศัพท์นะคะ เล่มปกอ่อนนะคะ เล่มบางๆ เล่มนั้นนะคะ ให้นักเรียนนำมาจดนะคะ เล่มนี้รักษาดีๆนะคะ เราจะใช้เรียนไปตลอดเลยนะอ้าวเริ่มนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์คือ Monday นะคะ วันนี้วันที่ห้านะคะลำดับที่ห้า วันที่ห้า ข้างบนคือ ที เอช นะคะ เดือนนะคะ เดือนกรกฎาคมเป็น July นะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษด้วยนะคะว่า Unit ทู นะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปธงนะ เห็นไหมคะ คุณครูมีธงมาให้ นักเรียนจะต้องวาดรูปธงด้วยนะคะ แล้วก็วาดรูปธงเสร็จแล้วเขียนชื่อประเทศตามคุณครูนะคะ เขียนเหมือนคุณครูทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด หก ประเทศด้วยกันนะคะ อันแรกนะคะ nationality นะคะ nationality นะคะ คือสัญชาตินะคะ อาจจะเขียนไว้ก็ได้นะคะ เขียนไว้เลยดีกว่าเนาะ ต่อมา country นะคะ country เป็นประเทศนะคะ ประเทศ ประเทศ ให้นักเรียนรู้ไว้ว่าอันนี้คือประเทศนะคะ ประเทศกับสัญชาติจะไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ อย่างอันที่หนึ่ง nationality นะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาอันแรกคือ Canadian นะคะ คุณครูเขียนคำอ่านไว้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนต้องเขียนนะคะ ต่อมา country นะคะ ก็คือ Canada นะคะ เขียนให้ครบทั้ง หก ข้อนะคะ นักเรียนอาจจะเลื่อนนะคะ หรืออาจจะหยุดกดหยุดนะคะวิดีโอเพื่อจดให้เสร็จนะคะะดูไปเรื่อยๆนะคะ คุณครูมีให้นะคะหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ มีสี่ข้อ มันมีหกข้อก็ต่อหน้าถัดไปนะคะะนักเรียนบางคนอาจจะหยุด stop ไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อจดก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะ คุณครูให้ต่ออีกหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ เพราะว่ามันยังไม่พอเนาะนี่นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ข้อห้า ข้อหก ก็ต่อหน้านี้นะคะะลงมือจดให้เรียบร้อย วาดภาพเสร็จแล้วนะคะ อาจจะระบายสีนะคะ ให้เหมือนคุณครูนะคะ บางคนอาจจะไม่มีสี ถามว่าไม่มีสีทำอย่างไร ส่วนใหญ่ธงชาตินะคะ จะมีแค่สีแดงกับสีน้ำเงินและสีขาว เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นำปากกาแดงปากกาน้ำเงินของนักเรียนก็ได้นะคะ มาระบายให้มันเป็นสีธงชาตินะคะเอาลงมือจดค่ะ อ่ะทีนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ เมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะ ข้อหนึ่งนะคะเห็นไหมคะ ประเทศแคนาดานะคะ จะมีธงเป็นรูปสีขาวแดงนะคะ ข้างในเป็นใบเมเปิลเนาะ nationality นะคะ สัญชาติเขาจะอ่านว่า Canadian นะคะ Canadian country หรือประเทศนะคะ ก็คือแคนาดานะคะ ข้อสอง ประเทศญี่ปุ่นนะคะ Japanese นะคะ nationality ก็คือ Japanese country หรือประเทศคือ Japan นะคะ ข้อสาม nationality สัญชาตินะคะ คือ French นะคะ country หรือประเทศนะคะ จะอ่านว่า France นะคะ ข้อสี่นะคะ nationality คือ Chinese country นะคะ ประเทศคือ China นะคะ ต่อมา nationality นะคะ อันนี้ประเทศอเมริกานะ เขาจะอ่านว่า American นะคะ country นะคะ จะยาวมากเลยนะคะ เขาจะเรียกว่า the United States of America นะคะ ต่อมาข้อหก ประเทศออสเตรเลียนะคะ nationality คือ Australian country คือ Australia นะคะ นักเรียนลองฝึกอ่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ฝึกอ่านนะคะคำศัพท์ nationality แล้วก็ country นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ ฝึกท่องจำนะคะ เกี่ยวกับ nationality แล้วก็ country นะคะ ทั้ง หก ประเทศนี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ